องค์การเภสัชกรรมนะคะร่วมกับ Reborna Thailand ปักหมุดสุขภาพดีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ จี พี โอ Plus นะคะแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้แนวคิดนะคะ The Supplement for Health Prevention โดยวางเป้าหมายนะคะเป็นทางเลือกการดูแลสุขภาพที่ดีของประชาชนในเชิงป้องกันก่อนเกิดโรคนะคะในราคาที่เข้าถึงได้ พร้อมด้วยการเปิดตัวกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจนะคะไปเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยภายในงานนะคะได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงมิ่งขวัญสุพรรณพงศ์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม พร้อมด้วยคุณเกรซปิยธิดานะคะ ซี อี โอ Reborna Thailand คุณเมวาสนานะคะ ซี อี โอ Revomed Group และคุณจูนกษมานะคะ Business Partner GPO Plus รวมถึงเภสัชกรและ เค โอ แอล นะคะผู้เชี่ยวชาญในสายการผลิตการตลาดตัวแทนผู้บริโภคมาร่วมงาน เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนแบรนด์นะคะ จี พี โอ Plus ให้กลายเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทางเลือกของคนไทยในทุกวัย ณ เอส ซี บี เอ็กซ์ Next Tech นะคะชั้น สี่ ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ก็จริงๆก็อย่างที่เรียนบนเวทีนะคะว่าจริงๆแล้วองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเรามีหน้าที่หลักในการสร้างความมั่นคงทางยาและเวชภัณฑ์ให้กับประเทศนะคะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะหรือว่าการซ่อมแซมอย่างเดียวแต่ว่าเทรนด์ของสุขภาพจริงๆแล้วการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการส่งเสริมหรือการป้องกันนะคะเพราะงั้นเนี่ยในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เราก็มีการวิจัยเพิ่มเติม เน้นไปในเชิงส่งเสริมป้องกันด้วยนะคะ เราก็ตั้งใจจะออกผลิตภัณฑ์เรื่องของส่งเสริมป้องกันเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่าเอ่อโดยตัวองค์การเภสัชกรรมเองเราก็ยอมรับว่าตัวเราเองทำการตลาดไม่เก่งนะคะแล้วก็เอ่อในการที่จะผลิตพวกอาหารเสริมนี่ก็ต้องมี partner มีโรงงานที่ดีในการทำนะคะเพราะงั้นเราก็เลยต้องหาความร่วมมือกับภาคเอกชนมาร่วมกันนะคะทั้งในเรื่องของการผลิตแล้วก็การทำตลาดนะคะจริงๆผลิตภัณฑ์นี้เหมือนกับที่พูดบนเวทีนะคะมันผ่านเลือดและน้ำตามาประมาณสามปีแล้วนะคะแล้วก็เอ่อมีการ เอ่อปรึกษากันแล้วก็ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนเนี่ย เอ่อ มันจะมี standard ของเราอะนะคะองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเราเราทำยามาอย่างเดียว standard เราก็จะเหมือนกับการผลิตยาเพราะฉะนั้นเวลาเราจะให้ผลิตอาหารเสริมเนี่ย เอ่อเจ้าหน้าที่เราก็ ไม่เชิงว่าติดอะนะแต่มันเป็นมาตรฐานที่ควรจะต้องสูงขนาดนั้นเพื่อมีความมั่นใจเนี่ยเราก็ใช้มาตรฐานนี้ค่ะในการที่จะกำกับดูแลให้การผลิตอาหารเสริมเนี่ยเป็นไปอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องมีผลการวิจัยรองรับมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนได้ผลชัดเจนนะคะก็เลยเอ่อเกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาจริงๆจะ launch ตั้งแต่ปีที่แล้ว จะเห็นว่าผอ.เคยให้สัมภาษณ์แล้วก็ประกาศไว้ว่าเออวันที่สิบเดือนสิบเจอกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าด้วยมาตรฐานที่สูงพอสมควรของเราอะนะคะ เราก็เลยต้องมีการปรับอันไหนที่ยังไม่ได้ ได้ถึงที่ที่เราว่าถึงแม้อย.จะผ่านแล้วนะคะ แต่เราก็ขอเอ่อชะลอไว้ก่อนจนกว่าเราจะแน่ใจแล้วก็มั่นใจแล้วก็ได้ตัวที่ดีที่สุดจริงๆ เอ บี ซี จริงๆก็คือเป็นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ที่พูดว่าอาจารย์ผอ.ว่าผอ.เป็นหมอผิวหนังนะคะ เพราะงั้นตัว A เนี่ย astaxanthin เอ่อถ้าเป็นหมอผิวหนังนี่คือเราอยากจะให้ มีสารตัวนี้เยอะๆในร่างกาย เพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็น antioxidant แล้วก็ช่วยในเรื่องของความสวยความงามอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นตัว A หลักเนี่ยเอ่อเป็น เป็นความตั้งใจส่วนตัว <laughs> นะคะ ส่วนตัว B เรา A Beauty มาแล้วใช่ไหมคะ ตัว B เนี่ยจริงๆก็คือเอ่อถ้าพูดถึงอาหารเสริมนอกจากเรื่องร่างกายแล้วก็คือเรื่องของสมองด้วย เพราะงั้น B หลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของการสมองนะคะทำให้เอ่อเรื่องของความจำเรื่องของอะไรมันดีขึ้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วที่เหลือก็คือเนื่องจากออกมาเป็นซีรีส์ เอ บี แล้วก็เลยเติมวิตามินอีกตัวหนึ่ง ที่ว่าเอ่อเป็นวิตามินที่สำคัญแล้วก็ควรจะมีในทุกท่านนะคะก็คือ C แต่ C เราก็ไม่ใช่เป็น C แบบปกติ คือ C องค์การต้องแบบว่าโอเคเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ time release ก็คือหมายถึงว่ากินเม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าอยู่ได้ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะได้ แน่ใจเรื่องของวัตถุดิบที่เราเอามาทำนะคะว่าเอ่อเป็นระดับมาตรฐานหรือว่าเหนือกว่ามาตรฐานจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของการเภสัชกรรมที่เราจะต้องวิจัยค้นคว้าแล้วก็ set standard อันนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นก็ส่งต่อให้ช่วยกันผลิตแล้วก็ทำการตลาดให้ จุดยากอย่างเช่นสมมติว่า จดทะเบียนอย.สำเร็จแล้วเนาะจดทะเบียนอย.สำเร็จแล้ว ถ้าสมมติว่าเป็นอาหารเสริมปกติอย่างเงี้ยนะสมมติว่าเกิดเขาไปจดทะเบียนเสร็จก็อาจจะปล่อยได้เลยนะ แต่ของเราเราต้องทดสอบ stability test ก็คือความคงตัวเนี่ยต้องค้างไว้อย่างน้อยหกเดือน อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆอย.ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ขอนะ <laughs> แต่เราเราทำยามาก่อนเนี่ยนะเพราะงั้นมันต้องมันต้องบอกว่าความคงตัว ออกจากโรงงานยังไงที่ผู้บริโภคได้ก็ต้องอย่างนั้นเพราะงั้นก็คือต้องต้องต้องช้าไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างหรือว่า ตัวสารตั้งต้นที่จะใช้สารตั้งต้นที่จะใช้เนี่ย ถ้าเป็นปกติเอาสาร สมมติชื่อเคมีเดียวกันยังไงมาก็ได้แต่ของเราก็คือต้องแบบว่าเน้นว่าเออสารตัวนี้มีใบ cer ไม่มีใบ cer เรียกหากันอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งมันก็จะเป็นความจุกจิกเหมือนกับที่คุณเมย์บอกว่ามันก็แบบด้วยเลือดและน้ำตาอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> เออก็เออแต่ก็ถือว่าเป็น win-win ทั้งคู่นะก็คือหมายถึงว่าเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการตลาดเรื่องของการผลิตในเชิงที่เป็นอาหารเสริมจากทางภาคเอกชนในขณะเดียวกันภาคเอกชนคงจะได้เรียนรู้บ้าง
ใช่
นะ จาก
เยอะเลยเยอะเลย
จากมาตรฐานที่แบบว่ามัน over qualify ขององค์การเภสัชกรรมค่ะ ก็จะเป็น win-win situation ทั้งคู่ค่ะ
คือต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยสำหรับเมย์เองเนี่ยมันคือ over standard อย่างที่ท่านผอบอกเนาะคืออย.ไม่ได้กำหนดเลย แต่มันคือมาตรฐานของการผลิตยา ในตัว Revomed ในฐานะผู้ผลิตนะคะ ก็มีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ระดับประเทศเนาะและที่สำคัญเลยเป้าหมายสำคัญคือผู้บริโภค การส่งต่อผลิตภัณฑ์เชิงป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ ให้กับผู้บริโภคและประชาชนคือ core value ที่ทางองค์การเภสัชอยากจะต้องนำส่งในเรื่องของ quality แต่มาเสริมในเรื่องของ innovation หรือว่านวัตกรรมจาก Revomed นะคะ ซึ่ง core สอง core พอมาผสมผสานกันแล้วมาทำงานร่วมกันก็มีความยากจริงๆ แต่ความยากนั้นเนี่ยเมย์ว่าผลกำไรสูงสุดอ่ะคือประชาชนแล้วก็ผู้บริโภค เพราะว่าเรายังมีการควบคุม control ราคาเพื่อไม่ให้จ่ายยากให้สบายกระเป๋า จะเห็นได้ว่า core ของแบรนด์ขององค์การเภสัชจะไม่ใช่สินค้ากระแส แต่จะเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่นำส่งให้เป็น base ที่มีความจำเป็น และส่งเสริมให้กับเราในทุกๆคน เราจำเป็นต้องมีการรับประทานวิตามินเสริมอยู่แล้ว เพราะเราไม่สามารถทานได้ในอาหารทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน ทุกวันนี้เราเชื่อว่าเราทำงานกันหนักขึ้น เราเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยวิตามินคือสิ่งจำเป็นละ แล้วก็เป็นสิ่งที่ปัจจัยห้าที่เราต้องเสริม เพราะไม่งั้นมันก็เริ่มอยู่ลำบากแล้วเราเราเรากินวิตามินเนี่ยเพราะอะไร เพราะวิตามินเนี่ยถูกสกัดโดยไม่ผ่านสารปนเปื้อน ในขณะเดียวกันลองยกตัวอย่างว่าเรากินผักผลไม้บางอย่างที่สีสารฆ่าแมลง เรากินพร้อมของแถม แต่กลุ่มวิตามินเนี่ยสกัด แล้วก็เอาสารปนเปื้อนสิ่งเหล่านี้ออกมา เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นน่ะเรียกว่าปลอดภัย อันนี้คือเรียกว่ามาตรฐาน นอกเหนือจากมาตรฐานก็มี over standard อีกก็บอกได้เลยว่าเป็นความภูมิใจของตัวเมย์เอง แล้วก็ Revomed มาก ๆ ที่มีโอกาสได้เรียกว่าได้รับความวางใจจากท่านผอ.และองค์การเภสัชกรรมเนี่ยให้เป็นผู้ผลิตแล้วก็ร่วมนำเอ่อเรียกว่าถ่ายทอดให้กับผู้บริโภคในครั้งนี้ แล้วก็เราจะรับหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
ก็ต้องบอกว่าตัวเกรซเองนะคะ ก็อยู่ในวงการอาหารเสริมมา สิบแปด ปี ตอนที่คุยกับพี่เมย์ถึงเรื่องกับโปรเจกต์นี้แล้วก็ได้รับโจทย์จากท่านผอ.ถึงความตั้งใจแหละ เราเห็นความตั้งใจขององค์การเภสัชกรรม สิ่งที่เกิดขึ้นของเราคือเรารู้สึกว่า เหมือนเราดีใจ เหมือนกับที่พี่จูนพูดในเวทีเลย เราเหมือนเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่เป็นได้เป็นกระบอกเสียงของประชาชน ในแง่ของเราเนี่ยเราอาจจะเป็นในเรื่องของการดูแล marketing แต่เกรซว่านอกเหนือจากนั้นเราไม่ได้ถ่ายทอดความเป็น marketing แต่เราถ่ายทอดวิถีชีวิตที่ว่าเรายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยไปพร้อมกันด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เข้าถึงง่าย ไม่ใช่เพียงแค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ โปรเจกต์นี้เรายังให้ในแง่ขององค์ความรู้ educate ให้กับประชาชนได้เข้าใจง่าย เข้าถึงง่าย แล้วก็คือเวลาเราเห็นถึงภาษาแพทย์ทุกคนจะมีความรู้สึกว่ามันดูยากอะ มันดูเข้าถึง
อือฮึ
ไม่ได้สักทีแต่ว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่เกรซได้บอกเลยว่า
อือฮึ
ดีใจมาก ตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจที่แบบวันนี้เราจะลดความเจ็บป่วยของประชาชนชาวไทยได้เป็นอย่างดี
คือต้องบอกก่อนว่าเราก็เป็นคนทำอาหารเสริมคนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาหาพี่เมย์บอกพี่เมย์เฮ้ยอยากทำอาหารเสริมอ่ะพี่บอกว่าหยุด เธอมาดู จี พี โอ Plus ของฉันก่อนเดี๋ยวฉันกำลัง develop นี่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 จูนถึงได้ร่วมเข้าไป จี พี โอ Plus เนี่ยมาสักพักแล้ว แล้วเฮ้ยนี่มันคือบ้านของเรา มันคือบ้านจูนนี่ มันคือทำออกมาแล้วบ้านจูนกินจูนบอกเฮ้ยนั่นขอจูนร่วมได้ไหม ก็เลยคุยกันมาคุยกันมาจนบอกเฮ้ยเธอนั้นเธอมาเป็น co-partner กับฉันเลย ก็เลยร่วมจับมือกันแล้วก็ช่วยกัน develop เบาๆคือจริงๆอ่ะสามท่านนะเขาทำกันมาก่อนแล้ว จูนเข้ามาทีหลัง แต่ว่าจูนมารับหน้าที่โดยการที่เป็นเอ่อ co-partner คือเป็นกระบอกเสียง เป็นกระบอกเสียงแล้วก็คอยบอกว่า จี พี โอ Plus เนี่ยคืออะไร แล้วเรามาในนามของผู้บริโภคที่ใช้จริงจริงๆจูนไม่สามารถหลอกใครได้เลย เพราะว่าอะไรที่มันเข้าปากเนี่ย จูนโม้ไปเนี่ยเข้าปากไปคนนี้ไปอะไรมา คือจูนโดนก่อน เพราะฉะนั้นมันต้องมั่นใจแล้วก็มันต้องเชื่อถือได้จริงๆ จูนถึงแบบเต็มที่กับตัวนี้มาก อ๋อต้องบอกก่อนว่าจูนไม่ได้เริ่มทดลองใช้แค่วันสองวัน เราอยู่ตรงนี้มาสักพักแล้ว เราลองกันมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว คือสิ่งที่เห็นเลยว่าเรากินตัว B ผิวพรรณเราดีขึ้น แล้วสิ่งที่ได้คือสิ่งที่มันคุ้มคือมันกินได้ทั้งครอบครัว มันใช่ไม่แค่ว่าจูนกินคนเดียวหรือพี่เปิ้ลคนเดียว ลูกจูนสามารถกินได้ เราแบ่งได้ลูกกิน B ไอ้คนนี้กิน C นู่นนี่ สิ่งที่เห็นคือลูกยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะภายในสองเดือนนี้ มีภูมิต้านทานจริงๆค่ะ แล้วคือในราคาแบบนี้มันจับต้องได้แล้วมันเห็นผล เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเลยจริงๆ กินแล้วให้กินแล้วเห็นผลเนี่ยคือคือที่สุดแล้ว มันคุ้มกับคุณค่าแล้วก็เงินที่เราจ่ายไป อย่างจูนเนี่ยมีลูกสี่จูนจะซื้ออะไรก็แล้วแต่คือต้องสี่อย่างสี่กระปุกสี่อย่างนึกออกไหมคะมันบวกเงินไปเท่าไหร่อ่ะ แต่อันเนี้ยจูนซื้อมาแค่อย่างละหนึ่งแต่ลูกจูนสามารถกินได้หมดเลย สามีกินได้หมดเลย อันนี้แหละคือความคุ้มค่า
เราไม่มีความเราคุยกับเกรซตลอดแล้วว่าเราไม่ต้องการพรีเซนเตอร์ เราไม่ต้องการแบรนด์ที่แบบเอาดารามาถือนู่นนี่นั่น ไม่ต้องการเลย เพราะว่า จี พี โอ Plus จะมีเชื่อว่าองค์การเภสัชมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว แต่เราแค่ต้องการผู้ใช้จริงที่ที่ให้รู้สึกว่าอะไรที่เป็น Family เป็นครอบครัว เป็นตัวแทนของทุกคนของคนธรรมดาเด็กผู้ใหญ่ พี่จูนเอ้ยแกเหมาะนะทำแบรนด์ทุกวันนี้มันแข่งขันสูง ฉันไม่อยากได้ตังค์แกทีเดียวอะพี่จูน แต่ถ้าเกิดว่าโปรเจกต์เนี้ยแกมาร่วมทำแล้วรู้สึกว่าเอางี้แต่เธอไม่ต้องทำอะไร เธอไปกินก่อนนะ กินแบบตั้งแต่มันยังไม่เป็นกระปุกอะค่ะ กินไปก่อน เธอรู้สึกว่าโอเค happy แล้วครอบครัวสามีลูกโอเค happy มาคุยกัน แล้วถ้ารู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อว่ามันเป็นยังไง เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเออการที่จะเอาคนขึ้นในฐานะ หยิบมาสักคนนะคะที่เป็นผู้ใช้จริง โดยผู้ใช้จริงเนี้ยมองในภาคของ Family น่าจะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเป็นกระบอกเสียงให้คนได้เห็นว่าฉันคือตัวแทนของผู้ที่ใช้ใช้จริงแล้ว กินจริงแล้ว แล้วก็บอกสู่ประชาชนทั่วๆไปได้ ก็เลยเป็นเป็นเขารู้สึกว่าเอ้ยเป็นเขานี่แหละแล้วก็เธอฉันไม่รับพรีเซนไม่เอาพรีเซนเตอร์กันนะเขาคุยกับพี่เกดว่าไม่เอาพรีเซนเตอร์เพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์ที่จะมีพรีเซนเตอร์อ่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าผู้บริโภคอ่ะเชื่อความจริงไม่ใช่แบบเราอยากเอาเรื่อง real ๆเรื่องจริงๆไม่มีสคริปต์บอกเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องใช้สคริปต์เพราะว่าสคริปต์มันไม่มีเนี่ยคุยกันมาอยู่ตรงเนี้ยไม่ต้องมีสคริปต์อะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
เรื่องจริงล้วนๆ
เออมันเรื่องจริงอ่ะที่แบบเขาก็เลยแล้วเขาพอมันเป็นองค์การเภสัชเขาก็ค่อนข้างมั่นใจและเชื่อใจอะไรเงี้ย
ตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะสั่งซื้อสอบถามนะคะ แต่ว่าเราจะเปิดสั่งซื้อเมื่อวันที่ฤกษ์ดีของเรานะคะ คือวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ จะเปิดช่องทางคือวันแรก สามารถสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี นะคะ หรือว่า อ่า TikTok ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ดีกว่านะคะ จี พี โอ Plus เนี่ยจะไปวางอยู่พวก Modern Chain หรือว่าพวกร้านขายยาจำนวนมากในประเทศเพื่อให้เกิดการจับจ่ายซื้อที่ง่ายแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคทุกๆคนค่ะ เพจที่ จี พี โอ Plus ค่ะ